นกเอี้ยง วันนี้กินข้าวกับอะไรคะ ผัด
Go.
<laughs> วุ้นเส้นพูดสิ ผัดวุ้นเส้น <laughs> ผัดวุ้นเส้นหมูสับค่ะ
Pedo.
จ้า อ้ำก่อน อ้ำก่อนค่ะ เก่งมากลูก หืม เอ้าขายทิ้งทำไมล่ะคะ หืม ไม่ชอบผักเหรอ
<laughs>
<laughs> อร่อยเนาะ อร่อยไหมคะ อะ หืม มา
Show.
กินข้าว อร่อยไหม อร่อยไหมคะ มากินข้าว บอกสิ มากินข้าว มากินข้าว พูดสิ
Isa mama.
จ้า กินข้าว จ้า อ้ำเลย รู้สิ อ้ำเลยค่ะ อ้ำ จ้า ของมามีก็มี
ไม่ใช่อ่ะ
อืม ของแม่ก็มีช้อน มีช้อนค่ะ
ไม่รู้ว่า ว่าเป็นสิ่ง มีไหม
จ้า ของมามี อ้ำเลย อ้ำ อร่อย เปิดประตูสิ เปิดประตูลูก เปิดประตู เปิดประตู
ไม่
ลองมด ทำไมไม่เปิดประตูอ่ะ
ไปไหน
ไปช่วยตาไป ช่วยตายกของ ไป
ที่จบ จ้า
อ่า นู่น ไปช่วยตาชมนู่น ยกของ ขวดน้ำนะคะ พ่อจะเอาขวดน้ำไปขายนะ
ได้ได้
เก็บไว้ได้เยอะเลยค่ะ ไว้ไปขาย นี่จะเป็นขยะ เอาขยะไปทิ้ง
แดดร้อนลูกไปเลยไงนั่นน่ะ อยากไป
<laughs> ไม่เอานะคะ
มเก่า
มดกัด มดกัดหัวเหรอ โนอะไรคะนั่นคืออะไร
ที่ไหน
คืออะไรคะ
เชียวนี่มัน
เลมอน จะกินเหรอโน <laughs> เปรี้ยวจะกินทำไมอ่ะ เปรี้ยว บอกสิ เปรี้ยว กินอีกเหรอ เอาเก็บขวดให้ตาชมแล้ว
ไม่เอาเนี่ย
นี่เอาขวดน้ำขวดน้ำนะไปให้ตาชมแล้ว
อืม
วันนี้มีคนมาทำกับข้าวที่บ้านให้กินค่ะ ดูหน้าหน่อยเร็ว
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> น้องกรุงจ้ะน้องกรุง น้องกรุงมาหาตลอดเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อืมกำลังคั่วพริก
กำลังคั่วพริกโอ้โห โอ้โหคั่วพริก
<laughs> มาแล้วกินมาแล้ว
มาทำอาหารให้กินค่ะ เป็น
วันนี้เราจะมาทำอะไร
แกงอ่อมใช่ปะเอ้ยไม่ใช่
ไม่ออมสิต้มต้มแซ่บกระดูกหมู
ต้มแซ่บต้มแซ่บกระดูกหมู
ซี่โครงหมูอ่ะอ่า
อืมซี่โครงหมู
แล้วก็มีส้มตำ แซ่บๆ
ใช่ใช่
เผ็ดร้องขอชีวิต
<laughs> น้องเขาเอาของมาฝากเพียบเลยจากสวนนะ <coughs> โอ้โหพริก ชวนพริก เดี๋ยว ดูสิอยู่นี่ นี่ไงเอามาให้ มีทั้งข้าวเหนียว มะละกอจากสวนของน้องเขานะ แล้วก็มะกรอกนี่ ใส่ส้มตำมะนาว จากสวนของน้องนั้นเลยนะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวรถก็จะมาทำแม่กินเอาดูดูสิ <laughs> จิตรกรน้อยเขียนได้แบบทุกที่ หวานอร่อยไหม ลูกกอกลูกใหญ่มาก ขมขมเหรอ นี่เดี๋ยวจะมาตำส้มตำเนี่ยน้องกำลังทำนะคะ หั่นทำเองหมดคือแบบ
ไก่ทอด
เขาชำนาญนะนะเขา
รอ รอชิมอย่างเดียวเจ้าบ้านรอชิม
เออเราเราเรารอเรารออย่างเดียวอ่ะดีใจมากเลยได้ทำได้กินกับข้าวฟรีก็ มีคนทำให้กิน
โอเคไม่ได้
นี่ กำลังต้ม
ต้มกระดูกหมู
ต้มกระดูกหมู
เคี่ยวก่อนเคี่ยวก่อน
อย่าไปเขียนสิ
รอชิมนะครับทุกคนนะว่าจะแซ่บไม่แซ่บนะฮะ
ไม่มันออกเหลืองๆนี่ไง ออกแบบอย่างเงี้ย มันโอเคไหมอ่ะ เฮ้ยมันมันโอเคอยู่นะ อะไรอ่ะจะเอาอะไรคะ อืม โอ้ อืม ปลาจี้ปลาจี้ปลาจี้ ของลูซี่ไง แล้วก็เหลือส้มตำนะคะกำลังทำ
มาดูครับ ใส่ถั่วด้วย
อืม
เพิ่มความนัวถั่ว ต้องใส่ถั่วมั้ยอืม
ความนัว ใกล้ละใกล้ละจะได้กินละค่ะ
เอ้ย
หอมหอม
ชิมก่อนชิมก่อน เลื่อนไปเลื่อนมาตกความเลย
<laughs> อย่าเชียวนะว่ากลิ่นหอมหอม น้ำลายไหลอ่ะ อีกนิดไหม
มันไม่เผ็ดสิ
จริงอ่ะ เสร็จแล้วนะคะได้เวลากิน
มาครับกินข้าวด้วยกันเนี่ย ส้มตำ ใส่มะกอกนานะครับในมะกอกนา
อืมมะกอกนา
อันนี้ต้มแซ่บกระดูกหมู
ต้มแซ่บ อืม
อันนี้ไก่ไก่ทอดจะเป็นไก่นิโกอยู่นะ
นี่ <laughs>
เผลอแป๊บเดียวจะเป็นไก่นิโกซะแล้วนะครับนะมากินข้าวด้วยกันนะครับนะแซ่บๆนะครับ
ไปเดี๋ยวกินข้าวกันค่ะ
ลองสนใจ
อร่อยไหมไก่ทอด ตอนนี้ที่บ้านนะคะ ติดเหล็กดัดเรียบร้อยหมดแล้วนะ หน้าต่างค่ะ รถจะติดแบบด้านนอกนะคะ ไม่ได้ทำขาโยงนะ ตามที่ช่างเขาแนะนำมานะคะ นี่ อันนี้จะเป็นประตูใหญ่ประตูบานเลื่อนนะคะ ที่ติดมุ้งลวดด้วย ก็เป็นลายธรรมดาปกตินะคะ ไม่ได้เอาสีสันอะไรมากมาย ชอบเรียบๆนะคะ ช่างเขาถือว่าทำงานละเอียดนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ สามารถติดต่อได้ถ้า เอ่อเราติดขัดปัญหาเรื่องอันไหนเราไม่ชอบตรงไหนเขาก็บอกว่าเออมาแก้ไขได้เพราะรถบอกว่าเดี๋ยวรอให้แฟนมาดูด้วยนะอะไรเงี้ยจะได้บอกได้ว่าเขาจะให้ทำตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ โดยรวมมันออกมาเรียบสวยพอดีเลยนะคะ รถถือว่ารถพอใจงานมากเลยนะ มัน มันดูเรียบๆค่ะ เรียบร้อยด้วย ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มุมเดิมนะคะ แต่ยังไม่ไปไหนกันนะ
ไม่ไปครับ ไม่ไล่ไม่กลับครับ
<laughs> นี่เรามากินหมูย่างกันต่อค่ะ ก็มีนี่
นี่มาครับ
พี่ชายมานั่งกินด้วย
ได้สบาย
คุณพี่ชายนะคะ
ครับผมเนี่ย
กุ้งค่ะ กุ้งยังอยู่ต่อ
อยู่
แล้วก็นี่น้องแสบนะคะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
นี่นี่นี่อะไรนะมาแปะแผลให้แม่ทำไมเนี่ย
แม่มีแผล
ฮะ
ตั้งแต่เย็นแล้วอะไม่หมดพลังสักทีอะ
ไม่เหนื่อยเลยไปแล้ว
เดี๋ยวนอนกับยาย
หมูกระทะค่ะ
มาครับผมมากินด้วยกัน
อืม หมูกระทะ
หมูหมึกกุ้ง
ครบทะเลใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ ขาดไม่ได้นี่ ย่างกล้วยแล้วนะ
อันนี้อะไรยังกล้วยย่างไม่ใช่กล้วยปิ้งกล้วยปิ้งถ้าปิ้งถ้าปิ้งเป็นอีกอย่างหนึ่ง
นี่ กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง กำลังทำอยู่นะคะนี่